ขีดละยี่สิบบาท
อันนี้ขีดละยี่สิบบ่ อันนี้หนึ่งหรือย่างครับนี่
หนึ่งเรามาย่างจ้ะ
อืม ไม่จักบาท
ย่างยี่สิบบาทจ้ะ ยี่สิบบาทจ้ะ
แมงดา
สามบาทจ้า
สามบาทสามบาทมะขาม มะขามหน้า อืม อย่างแมงมันบ่เนี่ย จานละแปดสิบ หอยหน้า หอยหน้าโลจักบาทเลยนี่ หอยหน้าร้อยเศร้า
เอาละครับเป็นกรรมนะครับผม อย่ามาหมวยลุย
ส่วนนี้เป็ดไก่ โอ้บักฮุงหยังขึ้นหน่วยใหญ่เลย ยาย บักฮุงหยังขึ้นหน่วยใหญ่เลย โอ้ คู่หอยคู่ห้อง อันนี้กบแห้ง
ร้อยค่ะงามๆเลยค่ะ
โอ้เห็นงามครับ
งามเลยงามเลยจานละสองร้อย ปลาก็มีจ้ะมีปลาดุกปลาคอ คอหน่อยปลาลงรีบานเฮานี่
โอ้ปลาลีบ่นั่น
แม่น ปลาคอหน่อยปลาธรรมชาติบ้านเฮา ปลาดุกก็มี
นี่ปลาขาวไทยนี่หว่า
หนูนา
อืม
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเลยจ้างามๆเลยจ้า
อิหยังนี่อึ่ง
อึ่งไข่ค่ะ
ปลาขาวปิ้งไม้ยบาทใหญ่
สี่สิบค่ะ
ขาวปิ้งไม้สี่สิบ หอดแล้วพี่น้อง
อันไหนไอ้
อิหยังนี่ปูน้อยบ่นี่ มันขึ้นน้อยคักแท้
น้ำแกง
โอ้ยปูน้อยน้ำแกงน้อย เออ ปูน้ำแกงน้ำแกงกำลังขึ้น
ยังมาจ้าพ่อจ้า
กีปม
จานละร้อยจ้า ตรงนี้ไข่แบบไข่ต้องไข่ไข่
บ่ได้พอกันโดนไปไหน
ไปใจมา
เจ้าที่ไปใส่มา
อยู่นี่ละ
<laughs> นี่แหละครับผม พี่น้องทางไอ้เมืองใหม่ น้องตลาดเมืองใหม่ เดี๋ยวพี่น้องจะก็ถามหาอีกดอกไปพุ่น ว่ามาขายของบ่ว่าซั่น
เขาห้องเนาะ
อ่า อันนี้บักหอยบักหอยอันนี้บักหอยหวานบ่ครับนี่ หอยหวานบ่
เออ
หอยหอม ถุง
เดี๋ยวมันจะวายหมดจะไม่ได้กินนะวะ ก็นั่นแหละมันสิวาย
เงาเลยลืมเงาเลย
โอ้ย
อยากก็มักเด้
เลยไอ้เลยเลยจ้าต่อค่ะต่อถุงต่อเสือ ต่อเจ้า จ้า ได้
หอยนาถุงละร้อย
จ้า
ไปออมพอดี พาดเนื้อไปตาจุแต่ว่า เนื้องามคักมื้อนี้ เนื้อสวยๆ ก้อยพร้อม อู้บักแข่งงามขนาดเลยว่ะ
ขีดละสี่สิบจ้า
นี่ครับบรรยากาศ สุดยอด ว่าแต่เขียด
ยิ้มกูอะไรอีกจำไว้เด้อมือ แม่สามร้อยห้าสิบได้จ้าในฐานนั้นสามร้อยห้าสิบได้จ้าโลนึงเด้ ก็แซ่บขีดละสิบบาทไม่ลูก อยากเอานี้มาเดินนะจ้าบาทเจียมใช่ไหม
มาพี่พวนพี่น้อง อ๊อดหมากอันนี้คือหน่วยใหญ่แท้
จ้า หมักกระทบ
ถือฝนบ่มันคือหน่วยใหญ่แท้
จ้า ปลูกได้จ้าอยู่นี่เพิ่นปลูกขาย
อืม โอ้เห็ดปวกงามขนาดเลยจานละสองร้อย ก็ไปตำปน ตำปนพอดีเลยนี่ซ้ำนี่จานหนึ่ง มีหอยปังหอยปังโลเท่าไหร่ยาย
ร้อยเดียวจ้ะ
หอยปังโลหนึ่งร้อยเนาะ
หอยนา
แกนได้อยู่บ่
รับประกัน
โอ้แม่ค้าร้านนี้ไปไสน้อเนาะ อึ่งยังมีอยู่ตัวนี่ อืม โอ้เขียดเขียดผู้บ่าวผู้สาว อืม อารมณ์ชั่ววูบของไอ้บ่าวสาวเขาดอก พวกนี้ ปลาร่วมบ่นี่ที่ใด ปลาลีปลาตอนบ่ อืมปลาพวกนี้บ่ต้องแวะดอกมกเลย
แมน มุกใส่ใบตองนะใส่
อืม มกใส่ใบตอง
มุกหน้าเนาะบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะ
มกมกจำ
อาการใส่ลูกโดดนะไหม
อืม
เอาอย่างบ่จ้า เจ็ดสิบห้าบาท
หมากลิ้นฟ้า โอ้พริกงามคักว่ะ อ่าอันนี้เด้ อันนี้ถุงยาบาทนี่
ไม่จะสามห้า มากก็
โอ้ยอดผักงามขนาด อันนี้ผักปังนี่เนาะ โอ้ยอดผักปังงามมาก ตาลวกกับเจียวกินขนาดเลย
คักขนาด
แม่น ข้าวฮ้อนมานี่โอ้ย
เป็นแมงดา แมงดาจ้าแม่ปลาแดกเป็นแมงดา
แซ่บบ่เนี่ยใส่ส้มตำ
อึ่งยางตัวนี้
พี่หนูสวนถุงเท่าไหร่คะ
สิบจ้า
สิบบาทเหรอคะ
ยี่สิบจ้า
เห็ดปวกงามครับ อืม ไปตำปน
มาแม่มาแม่
จะได้ได้ยาย
ครับอยู่ดีมีแฮงครับ
อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
จ้า
บ่ได้มา พอกัน
อยู่ดีมีแฮง
โอ้ผู้สาวก็งามขึ้นกว่าเก่าร้านนี้
งามสิ
งามขึ้นกว่าเก่าอยู่
งามแม่ก็งามแม่งามหมดอ่ะ
ฮะ
เออ
โอ้ก็งามคือแม่นั่นละ
ใช่ลูกก็ต้องงามเหมือนแม่สิงามเพราะผม
ถามได้ค่ะ
ไป
นกข้อใหญ่ค่ะพี่
อันนี้เห็ดหยังเห็ด
ปวกจ้าปลูกเองจ้ะ
โอ้เห็ดเห็ดปวกปลูกโอ้แบบบ้านเฮา อืม โอ้ ยามใดสิได้เขียด <laughs> โอ้เขียดคือสิบ่ได้ง่ายเนาะเขียดเนาะ ฮะ หาอยู่บ่มีว่ะ เขียด เสียไปเสียบเบ็ดไหม เขียดอีโม เขียดอีโม ฝนกำลังตกนะปลากำลังหาวในช่วงนี้ มัก อยู่ อยู่ทางข่อยอยู่แหมมันไอ้ ปลากำลังหาวเลยหาวน้ำมันบ่มีเหยื่อบัดนี้ กบน้อยกบน้อย
โอเคละยี่สิบบาทแล้วจ้ะเพิ่มโลเก้าสิบบาท
เอ้นี่ผักนี่เพิ่นผักไอ้ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศ โอ้เห็ดปวกก็อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนเห็ดไหม พี่น้องปลาแม่น้ำปลาลาบตัวนี้ อืมเป็นลาบพอดีเลยนะปลาแม่น้ำ มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง ตลาด ลาวบางบอน นะครับ ทุกวันอาทิตย์ พี่น้องเด้อ ทุกวันอาทิตย์ครับผม โอ้ว่าแต่เขียด ว่าแต่เขียด
อันละสองร้อยเลยครับ ผ่านเลย
อ๋อพายกระเป๋างามเลย
เราไลฟ์สดป่ะนะ
เออบักขาม มัดเดียวสิกินเป็นอาทิตย์พุ่นนี่เนาะ ผักติ๋วบ้านเฮา ผักติ๋วงามคักว่ะ
งามงามคุณ
อืมไปแกงสิเห็ดโอ้ยอ่อนซ้อน แม่ค้าก็งาม อืมมาเด้อพี่น้องในตลาดลาวบางบอนนะครับทุกวันอาทิตย์ ร้านแม่ค้าอยู่หัวมุมนี่แหละนี่ มองขายปลาเด้อพี่น้องนะ มาได้เลย มาอุดหนุนกันได้ครับผม ปลาหยอดไปมอนไหม โอ้ยมีหยอดไปมอนพี่น้อง ไปต้มใส่ไก่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาได้อพี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายปลา นี่คือบรรยากาศนะครับตลาด ลาว บางบอนนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามบ่าวปูสอนอีสานครับ ไปแล้วไปแล้วครับผมคลิปนี้พบกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ